ฉันเมตตาให้พวกแกสองพี่น้องมาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้พวกแกกลับลากนักเรียนที่ดีมาเกี่ยวข้องกับเรื่องชั่วๆของพวกแก ดึงให้ชีวิตของพวกเขาตกต่ำลง เพราะอย่างนั้นโรงแรมของพวกแกก็ต้องตกต่ำด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าโรงแรมไคเชิงเนี่ยนะ ยังไงล่ะเพราะปากของแกน่ะเหรอ ทันใดนั้นเองก็มีพนักงานสาวของโรงแรมไคเชิงวิ่งเข้ามาพร้อมกับพูดขึ้นว่า แย่แล้วค่ะคุณเฉินบริษัทที่ร่วมมืออยู่กับเรา รวมถึงลูกค้าทั้งหมดต้องการจะตัดสัญญาค่ะ ฮะนี่มัน ทั้งเฉินจินห่าวและเฉินจินยูได้มองเข้าไปในแท็บเล็ตและได้มีการส่งอีเมลมาหาทั้งสองคนว่าขอโทษด้วยนะครับเราต้องการจะจบสัญญาพวกเราได้รับสัญญาที่เหมาะสมกว่าหวังว่าเราจะได้ร่วมมือกันใหม่นะ ขอโทษด้วยนะครับคุณเฉินเราคงร่วมมือกันไม่ได้แล้วล่ะครับ แอดมินเพจนี้หน้าตาหล่อจังอันนี้จริงครับอันนี้จริงผมมั่นใจว่าแอดมินเพจก็ต้องหน้าตาหล่อแน่นอนครับรวมถึงเจ้าของช่องนี้ด้วยนะ ฮะเป็นไปได้ยังไง อะไรกันทุกคนเลยงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงแกไม่มีทางที่จะมีอำนาจมากขนาดนี้นี่คือไพ่ใบสุดท้ายของแกสินะ เมื่อสิ้นสุดคำพูดเฉินจินห่าวก็เกิดอาการวูบขึ้นมาคล้ายจะเป็นลมพี่ครับ แกสินะคืองูพิษที่ซ่อนอยู่ในความมืดตัวจริงถ้าเจ้าเทียนหมิงไม่รู้ก็คงตายอยู่ในกำมือของแก ล้ำลึกมาก แย่แล้วครับคุณเฉินเบื้องบนสั่งให้เราหยุดกิจการ แถมยังไม่มีกำหนดการด้วยครับต้องรอให้เขาสั่งการถึงจะเปิดได้อีกรอบ สวยแล้วพวกเราสวยกันหมดแล้ว เฉินจินห่าวที่ได้ฟังจากปากของลูกน้องก็ถึงกับน้ำลายฟูมปากกันเลยทีเดียว คุณเฉินคะ พี่ เร็วสิเรียกรถพยาบาลเร็วเข้า เฮ้อเอาละเอาละ ไปกันเถอะครับละครจบแล้ว ฮะไม่คิดเลยนะว่าเราจะได้ดูละครฉากใหญ่ขนาดนี้นะ ฉันว่าเราเป็นเพื่อนกันได้นะคะ หืมมันน่าแปลกนะครับทำไมคุณไม่เห็นจะถามถึงเรื่องเมื่อกี้เลยล่ะ ถ้าจะเป็นเพื่อนกันก็ไม่ควรยุ่งเรื่องของเพื่อนมากเกินไปไม่ใช่เหรอคะ ถ้ารู้มากไปก็คงจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอก ผู้หญิงคนนี้มีนิสัยยุติธรรมดีนะไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านจิตใจยังสะอาดแววตาผ่องใสไร้ความเจ้าเล่ห์ได้สิครับ ผมเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนซานจงคุณไปหาผมที่ซานจงได้เสมอนะ และทั้งสองก็ได้จับมือเพื่อยืนยันความสัมพันธ์ที่จะเป็นเพื่อนกัน ว้าว ฉันนี่ก็จบจากที่ซานจงค่ะ จากวันนี้เป็นต้นไปเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ ไม่คิดเลยนะว่าคุณคนนี้จะเป็นคนที่เก็บซ่อนฝีมือไว้อย่างที่เขาว่ากันจริงๆ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับพอดีว่าบ้านผมอยู่ฝั่งทางโน้นได้ค่ะบ้านฉันก็อยู่ฝั่งทางนี้ไว้เจอกันนะคะ เมื่อทั้งสองลาจากกันนั้นคุณหนูเจียงก็ได้เดินกลับไปที่รถด้วยความอารมณ์ดีคุณหนูอารมณ์ดีจังเลยนะครับวันนี้น่ะ และเธอก็ได้ขึ้นรถไปพอดีว่าฉันได้เจอคนที่น่าสนใจเข้าน่ะข้อมูลอยู่ในรถหรือเปล่า อยู่ครับ ชูหยุนเหรอเป็นครูของโรงเรียนซานจงกำลังมีข่าวลือกับซินหลานสินะ เคยมีปัญหากับตงฝานซินวันต่อมาตงฝานอ้าวก็ไปที่โรงเรียนสุดท้ายก็กลับออกมาโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นแถมวันนี้ก็ยังล้มโรงแรมไคเชิงอย่างราบคาบ รู้จักสนิทสนมกับฝานหง หมอนี่น่ะเป็นพวกชอบหาเรื่องสินะมีศัตรูไปซะทุกที่เลย เจียงชิวลูกสาวประธานว่านเซียนกรุ๊ป ชูหยุนคุณเป็นแค่ครูธรรมดาธรรมดาจริงๆงั้นเหรอ ตัดกลับมาในมุมมองของชูหยุน โห ลูกคุณหนูผู้ดีอีกคนหนึ่งแล้วเมื่อชาติก่อนของฉันก็ไม่เห็นจะรู้เลยว่าเมืองจิ๋วหงจะมีคนรวยเยอะแยะขนาดนี้ แค่คอยยืนมองอยู่แบบนี้ก็ปกปิดความรวยไม่อยู่แล้ว ช่างเถอะเพื่อนก็เพื่อนไม่ต้องสนใจฐานะอะไรทั้งนั้นถึงยังไงก็ไม่มีใครที่มีคนหนุนหลังที่โกงเท่าเราอยู่แล้ว แต่กลับมาที่บ้านของตงฟางอ้าว ว่ายังไงนะโรงแรมไคเชิงล้มละลายแล้วงั้นเหรอ ชูหยุนเป็นคนทำงั้นเหรอ ก็อย่างว่าเขาก็คงจะเป็นคุณชายใหญ่แห่งตระกูลชูตัวจริง โชคดีจริงๆที่คราวที่แล้วฉันไม่ได้ทำอะไรเขาไว้ ครั้งนี้แม้เบื้องบนเขาก็ยังออกคำสั่งได้ถ้าตรงฟังกรุ๊ปเจอสถานการณ์แบบนั้นถึงจะไม่ตายแต่ก็จะไม่ต่างจากโดนถลกหนังหัวเลย ทันใดนั้นเองตรงฝานซินก็เดินเปิดประตูเข้ามา พี่คะไอสารเลวนั่นมันยังไม่มาขอโทษหนูเลย เฮ้ย จากวันนี้เป็นต้นไปห้ามแกออกจากเขตเหมยซานเป็นเวลา1 เดือน ถ้าขืนยังสร้างเรื่องอีกก็ไสหัวออกจากตระกูลไปซะ ภาพตัดกลับมาที่เจ้าเทียนหมิง โฮ ชูหยุนโค่นโรงแรมไคเชิงได้งั้นเหรอแม้แต่เบอร์1กับเบอร์2ของจิ่วหงก็ออกมาด้วยงั้นเหรอ ใช่แล้วค่ะ นี่น่ะเหรอไพ่ที่แกซ่อนเอาไว้น่ะ แต่ว่านะ จะเสือหรือมังกรหน้าไหนก็ช่าง พวกแกคอยดูให้ดีเถอะ ซินหลานต้องเป็นผู้หญิงของฉัน แล้วติดตามตอนต่อไป